สวัสดีค่ะ อยู่กับ Bill 8 Gamer นะคะ คลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆเลย คือเราเนี่ยมาตอบโจทย์สำหรับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานต่างๆนะคะ หรือว่าใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษา อยากจะได้ปรินเตอร์ดีๆ ตอนนี้เราอยู่กับ HP นี่เลยนะคะ ใส่ซาวให้หน่อย <laughs> นี่เลยนะคะ วันนี้เนี่ยวิวมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้เลย HP Smart Tank นะคะ 615 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือฟังก์ชันครบมาก ถัดมานะคะเราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะนั่นก็คือ HP DeskJet Ink Advantage 2337 นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมี 2 สีด้วยกันนะคะ แต่วันนี้บิวได้สีเขียวมาน่ารักมากนะคะ เพราะสีเขียวน่ารักคู่กับบิวนั่นเอง แต่จริงๆมีอีกหนึ่งสีก็คือสีขาวนะคะ 1 สีสีขาวและอีกหนึ่งสีคือสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็สามารถไปเลือกกันได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสเปคกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะบิวเชื่อว่านักเรียนนักศึกษาหรือว่าตามสำนักงานต่างๆ อยากจะได้เครื่องปริ้นที่เขาเรียกว่าเป็น all in one ครบทุกอย่างเลย เราเริ่มกันที่ตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเวลาจะทำรายงานส่งเป็นยังไงคะ คุณจะต้องไปหาร้านปริ้นนึกออกไหมบางทีเข้าไปหาร้านปริ้นแล้วเป็นยังไงคะหมึกไม่ดีหมึกไม่คมหมึกไม่ชัดใช่ไหมบางทีปริ้นออกมาเป็นไงคะฝนตกหอบผ่านฝนทีเป็นไงคะโอ้โหฝนตกฟ้าร้องขึ้นมา ฝนตกหนึ่งดวงคือกระจายไปหมดเลยไม่รู้ว่าตัวอักษรที่เราปริ้นเนี่ยคือตัวหนังสืออะไรแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นอกจากว่าเขาจะมาในลักษณะคือเล็กกระทัดรัดแบบนี้ คือน้ำหนักนี่คือกำลังดีนะคะ คือยกได้ด้วยตัวเองคือซื้อไปแล้วนี่คือสามารถยกได้ติดตั้งง่ายด้วย แล้วก็มาพร้อมกับหมึกนะคะ ต้องบอกว่าหมึกของเขาของทาง HP เป็นหมึกกันน้ำค่ะทุกคน คือไม่ต้องห่วงเรื่องฝนตกเลย นอกจากหมึกกันน้ำแล้วหลาย ๆ คนเวลาปริ้นรายงานออกมา หรือว่าส่งงานเจ้านายเป็นยังไงคะ ถ้าเกิดว่าตัวอักษรคม หรือว่าตัวอักษรค่อนข้างชัดเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ไฟล์ของเราเริ่มดูดีนึกออกไหมเปิดไปแต่ละหน้าคือตัวอักษรมันคมอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าทุกครั้งนะคะที่เราเปลี่ยนเขาเรียกว่าตัวหมึกอะค่ะ เปลี่ยนแท้งหมึกไป มันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนหัวหมึกทุกครั้งเลย ก็ทำให้เวลาเราปริ้นออกมาแล้ว สีก็จะชัดแจ๋วมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าภาพมันจะไม่ชัด คือเครื่องนี้สามารถปริ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปนะคะ ก็ปริ้นได้เหมือนกันนะ หรือว่าเอกสารก็ทำได้เหมือนกัน และเครื่องนี้เห็นแบบนี้นะทุกคนจะบอกให้ว่าราคาดีมาก ราคาสามารถจับต้องได้และมาพร้อมกับประกันด้วย คือเราชอบอย่างหนึ่งนะคะ คือ HP เนี่ยเวลาคุณซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะมีประกันด้วย ทั้ง 2 เครื่องนี้คือมีประกันนะคะ แต่เครื่องเล็กแบบนี้เขาจะมีประกัน 1 ปี และข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะ ทุกครั้งเลยเวลาบิวมีปัญหาคือเวลาเราปริ้นเครื่องปริ้นออกมาปุ๊บเฮ้ยปริ้นไม่ออกอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะพัง แล้วอ่ะเป็นยังไงคะ เราต้องหอบไป บางคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไงคะอ่ะซ้อนวินไปเลยนึกออกปะมันยุ่งยากกับการยกไป แต่ของ HP ข้อดีคือเขามีบริการ On-site Service นะคะ On-site Service เนี่ยก็คือเขาสามารถไปซ่อมให้คุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่คอนโด อยู่ที่ไหนของประเทศไทย 77 จังหวัดค่ะคุณ เขาสามารถไปซ่อมให้คุณได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลย คือปัญหาของคุณผู้หญิงหลาย ๆ คนเลย คือเวลาเจอพวกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี่คือเราจะแบบ นึกออกไหม panic มาก ๆ เฮ้ยทำไมมันปริ้นไม่ออกอะมันเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ เขามีบริการ call center ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นมนุษย์แบบบิวก็คือทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นอะไรอย่างนี้ และ call center ของเขาไม่ได้เปิดแค่เวลาทำการนะคะทุกคน เขาสามารถให้คุณโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยถือว่าเยี่ยมยอดมากค่ะ ถัดมานะคะอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นนั่นเองนะคะกับ HP Smart Tank นั่นเองนะคะ รุ่น 615 นั่นเอง รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่จากรุ่นนี้นะคะ เพราะรุ่นนี้เนี่ยเขา 3 in 1 ไปแล้วใช่ไหม คือไม่ว่าจะปริ้นนะคะ สแกนหรือว่า Copy ได้ แต่ตัวนี้จะเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาด้วยนั่นก็คือสามารถมีแฟกซ์เข้าไปด้วยนะคะ คุณสามารถส่งแฟกซ์ผ่านทางเครื่องนี้ได้เลย เขามีการ Connect ได้ 2 รูปแบบด้วยกัน นั่นหมายถึงพูดง่ายๆเลยค่ะ คือการสั่งปริ้นนั่นเองนะคะ ได้ทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือ Wi-Fi Direct Wi-Fi Direct คืออะไร หลายๆคนแบบเฮ้ยพี่ Wi-Fi Direct คืออะไรเอ่ย ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณมีโทรศัพท์มือถือนะคะ คุณสามารถนะคะ Connect กับเจ้าเครื่องปริ้นนี้ได้เลย แล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้เลย แม้แต่ว่าเน็ตของคุณจะไม่มี คุณไม่มี 4G คุณไม่มี 3G หรือไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณสามารถ Connect Wi-Fi Direct แล้วก็สั่งให้เจ้าเครื่องปริ้นนี้ปริ้นได้เลย แต่ถ้าเกิดในกรณีคือ เฮ้ยแบบจะต้องปริ้นงานด่วนมากๆเลย ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดอะแต่ว่าไฟล์งานอยู่กับเราทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าคุณมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า e-print นะคะ คุณสามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนในประเทศไทย หรือว่าอยู่ส่วนไหนบนโลกใบนี้ คุณสามารถสั่งปริ้นนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะ เทคโนโลยีนี้สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายรูปแบบมาก
เดี๋ยวบิวจะทำให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ พอหน้าจอมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหม เราจะเห็นรูปนี้ตัวที่2แบบนี้เรากดเข้าไปเลยค่ะ
หมึกของเขานะคะเป็นหมึกสีดำที่สามารถกันน้ำได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แนะนำว่าส่วนใหญ่รายงานของน้องๆหนูๆหรือว่าคนที่อยู่มหาลัยเนาะหรือว่าเอกสารทั่วไปก็จะใช้สีดำเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เลยคิดค้นขึ้นมานะคะ ให้หมึกสีดำเนี่ยเวลาปริ้นแล้วสามารถกันน้ำได้นั่นเองค่ะ
เท่าที่เราสังเกตดูนะคะทุกคนคือเครื่องเนี่ยทำงานเงียบมากค่ะ แล้วก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็ว รูปใหญ่ขนาดนี้นะคะ ประมาณ 1 A4 เจ้าเครื่องนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างจ้า ได้แล้วนะคะปริ้นออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ยใครอะสวยเกินไปนะคะ เพราะว่าใช้แอปเยอะ นี่เลยนะคะปริ้นออกมาก็จะสีสดแบบนี้เลยบอกแล้ว HP ปริ้นออกมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่คือกระดาษ photo เลย ที่บิวเลือกปริ้นรูปนี้เพราะบิวอยากรู้ว่าเวลาเขาปริ้นออกมาแล้วสีมันจะสดแบบไหนนะคะ คือสีโคมคือชัดมากเลยนะคะ แบบนี้เลยเข้ากับเทศกาลตรุษจีนพอดีเลยนะคะปริ้นออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แต่อย่าลืมว่าบิวใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าไปปรับตั้งค่าต่างๆ หรือว่าใครที่ใช้ Android นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้วกับ HP Smart App นะคะทุกคน นี่เลยก็จะมีเดี๋ยวเราขึ้นแอปพลิเคชันรูปร่างหน้าตาให้นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นตั้งค่าต่างๆปริ้นออกมาอาจจะได้สวยมากกว่าที่บิวปริ้นออกมาอีกนะคะ
และที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าย้ำอีกหนึ่งรอบก็คือว่ารับประกันของเขาเนี่ยรับประกัน 2 ปีเต็มเลยนะคะสำหรับรุ่น Smart Tank รุ่นนี้นั่นเอง 2 ปีเต็มคือยังไงถ้าเกิดว่าเครื่องปริ้นของคุณมีปัญหาเขา on-site service ให้ด้วยนะจ๊ะนะคะ คือสะดวกสบายมากๆนะคะ ครอบคลุม 77 จังหวัดเลย หรือถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องปริ้นใช้ไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าเอ้ยจะแก้ไขเครื่องปริ้นยังไง ง่ายๆก่อนเลยก่อนที่เราจะ on-site นะคะ โทรไปก็ได้ เรามี call center ด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดพี่ๆพนักงานของทาง HP น่ารักมาก ให้คำตอบให้บริการจากใจได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว 2 รุ่นนี้น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ แนะนำว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ IT City นะคะกับ 8 Gamer ได้เลยนะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เรามีช่องทางการออนไลน์นั่นก็คือ itcityonline.com นั่นเองนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ของดีอยากได้ปรินเตอร์ดีมีคุณภาพนึกถึง HP เลย อย่าลืมไปจัดกันนะคะ